น้ำมันเก็บมาทำไมแบบนี้เราไม่ใช้น้ำมัน
อ้าวก็เผื่อเราใช้กอกระเบนไง
ปลากระเบนมันใช้น้ำมันไม่ได้
ประโยชน์
อ้าวเหรอ
เออตอนนั้นแม่บอกว่าให้ใช้น้ำมันเวลาเติมปลากระเบนน้ำมันหมด
มาดิเร็วลูก
ป้าหนูลงมันอยู่หนูอยู่
ปลาอยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยโจ้โจ้มีคนลงไปแล้วโจ้
หนูอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอ้า
อุ้ย
โจ้ข้างหน้าฉันโจ้
ไปไหนก็ได้ลูกไปไกลๆไกลผู้ไกลคนลูก
เฮ้ยโจ้ฉันโดนโอ้ยแดงตรงนี้โจ้
เอ้า เนี่ยฉันต้องมาช่วยเธอฉันโดนเลย
อะไรวะ
เฮ้ยมาใกล้ๆกันดิลูกไปไหนอะ
เฮ้ย
ก็ลงมาหาบ้านข้างล่างอ่ะ
มานี่ดิโอ้ไม่สามัคคีเลยไม่เป็นทีมอะทีมเวิร์กดิแต่จ้ามีตังค์กี่บาท
โอ้เล่น เล่นเล่น
ไม่มีค่ะ
โอ้กระหลงโป้งว่ะ
โอ้ป้าหนูไม่มีสักบาทไม่มีตังค์อยู่แถวนี้เลยอ่ะ
มีของยัง
มีเต็มเลยค่ะของมีเต็มแต่ตังค์ไม่มี
อะไรวะ
คือของที่จำเป็นต้องใช้อะ
มีเต็มค่ะยามีน้ำมันมี
ยามียามีกับพือ
น้ำมันเก็บมาทำไมแบบนี้เราไม่ใช้น้ำมัน
อ้าวฉันก็เก็บเหมือนกันมันมีให้เก็บก็เก็บก็เผื่อเราใช้กอกระเบนไง
มันมีน้ำมัน
ปลากระเบนมันใช้น้ำมันไม่ได้
ประโยชน์
อ้าวเหรอ
เออตอนนั้นแม่บอกว่าให้ใช้น้ำมันเวลาเติมปลากระเบนน้ำมันหมด
ไปหลอกลูกอีก เฮ้ยกระเบนมาซ้ายมือมาละ
มันลงมันลงมันจะย่อตัวด้วยเดี๋ยวมันปาระเบิดมานะ เจ้ายิง
เพื่อนมาน็อกนะ เพื่อนมาน็อกบนเขาสวยสวย
เจ้าซ้ำเดี๋ยวมันชุบตัวเอง โจ้มีเท้าอยู่ใกล้ฉัน
บ้านฉันตัวหนึ่ง
มันโดดมันโดดโจ้โดนไฟ
สวย
ขวามีเหรอ
แม่แม่แม่หนูอยู่ข้างบนชุบหน่อย
อ้าวเป็นไรตายอ่ะ
มันมีคนยิงมันมีอีกตัวอยู่ข้างขวาหนูว่าข้างหน้าเลย
โจ้ฉันจะชุบลูกนะ
ไอตัวที่ยิงลูกน็อกซ้ำแล้ว
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
โอ้ฉันเจ้า
หลังหิน
น็อกอีก
โจ้โจ้ตรงนี้โจ้
แม่แม่แม่บนเขาบนเขา
ฉันเจ้ามาทางนี้
เออ
กำลังเข้าบ้านมาอยู่อะไรตรงนี้วุ่นวายมาก
เธอไปสอนลูกลูก เอ็ม วี พี
โอ้โหโจ้ฉันเล่นดีกว่าเธออีกเออเธอยิงคนนั้นน็อกฉันซ้ำได้ฉันก็สุดยอดเหมือนกันแหละ